สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะวันนี้เจทีจะมาอ่าน Randm นะคะ ตั้งสมาธิดีๆนะคะแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครนะคะแล้วก็สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีหรือสนใจแหวนนะคะอัญมณีที่เจทีสวมใส่นะคะไม่ว่าจะเป็น คลิปเก่าหรืออะไรนะคะสามารถก๊อปรูปนะคะเข้ามาสอบถามเจทีก่อนได้เจทีขอบคุณด้านล่างคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะเยอะแยะมากมายขอบคุณคนที่ทำ timestamp เวลาเพื่อคนอื่นทุกคลิปนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าใหม่สู่บ้านที่อบอุ่นของเจทีนั่นเองนะคะ ไปดูกันว่า Random คลิปนี้เป็นของใครนะคะ <coughs> เช็คสถานการณ์ รายวันเว้นวันนะคะ โอเคนะคะเจทีขออนุญาตขอดูตัวเขาตอนนี้หน่อยเขาเป็นไงบ้างเขาเป็นไงบ้างนะคะให้ประจำตัวเขาหน่อยค่ะ คบกันหรือยัง ไพ่ Temperance ไพ่ประจำตัวเขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูได้นะคะแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะเป็น ต่างชาติได้ด้วยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะเขาอาจจะเป็น หรือเขาอาจจะ เป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศได้นะคะชีวิตเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไพ่ประจำตัวของเขาขอดูหน่อยสิคะว่าแล้วสิ่งที่เขาคิดกับคุณล่ะคะเขาคิดกับคุณยังไง คบหรือยัง ไพ่ Hierophant อืมนี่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  ไพ่ของการอยากเป็นคู่ไพ่ของการ อ่า เหมือนเขาเรียกว่าไพ่แต่งงานนะคะ อืมขอดูซิ ว่าเขาคิดกับคุณยังไงเขาชอบคุณอะ หกถ้วย นะเห็นไหมที่บอกเห็นไหมเป็นความรู้สึกชอบเป็นความรู้สึก อยากอยู่ด้วยใกล้ๆเป็นความรู้สึกคิดถึงด้วยนะคะ บางคนเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้คุยกันแล้วตอนนี้ก็มีความรู้สึกคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันคิดถึงอยากมาหาอยากอยู่ใกล้ๆ นะคะ บางคนรักต่างวัยไปเลยก็ได้เพราะนี้เด็กนะคะบางคนเป็นคนรักเก่าที่ เอ่อคิดถึงช่วงเวลาที่ แสนมีค่ากับคุณอะนะคะ ไพ่ The World นะคะ โอ้เขาอยากมาหาคุณนะคะถ้าเขาอยู่ห่างจากคุณอะนะคะที่เห็นเขาตามส่องคุณคนนี้นะคะ มีโอกาสสูงที่จะ เอ่ออยู่ห่างไกลจากคุณมีโอกาสสูงที่พวกคุณสองคนนะคะเคยร่วมงานกันเคยคบกันแล้วแหละ แล้วก็โยกย้ายถิ่นฐานหรือโยกย้ายถิ่นกำเนิดไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะได้ด้วยแล้วก็มีโอกาสสูงที่ เอ่อ ทั้งสองคนนะคะ ก็ยังรักกันอยู่ ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่ไหมนะคะ เพราะ Temperance เหมือนกันกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขายังตามส่องคุณอยู่ ขอดูซิ ไพ่ The Sun กรณีแอบชอบ เขาอยากเริ่มอะไร ใหม่ๆกับคุณ อยากเริ่มต้น อยากที่จะพูดความรู้สึกของเขานะคะ แต่อาจจะมีในช่วงระยะของอายุ ก็เลยกลายเป็นว่าได้แต่แอบส่องแอบมองแอบดูแล้วมีความสุข ได้แต่แอบชื่นชมอยู่ไกลๆ ได้แต่แอบ สนใจอยู่เงียบๆนะคะ เนี่ย และเป็นอะไรที่คุณคล้ายๆกับ คือคุณเหมือนความสุขของเขาอะนะคะ ตอนที่เขาได้ดูคุณ ตอนที่เขาได้รู้จักคุณเนี่ย เป็น นิมิตหมายที่ดีสำหรับเขานะคะ เพราะว่าเขารักคุณอะนะคะ แต่เจทีไม่รู้ว่าเขาบอกรักคุณหรือยัง สำหรับไพ่แอบชอบ ไพ่ของการคบกันคุยกันการพูดกันบางคนนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องได้ด้วยนะคะ แต่ว่า เหมือนพยายามที่จะปรับ ปรับปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้เข้ากับณปัจจุบันกับคุณได้สำหรับแอบชอบนะคะ พอรู้สึกว่าจะชอบมากนะคะ ถึงขนาดว่าอยากที่จะแบบ บอกความรู้สึกอะแต่ได้แค่แอบเดอะเวิร์อะนะคะ ขอดูซิ เขาคิดคุณไง Knight of Cup เห็นไหม เขาอยากขอคบกับคุณอะ ไพ่ Knight of Swords มีความหึงหวง มีความแบบอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหึงทั้งนี้ไม่ได้เป็นอะไรกันนี่แหละนะคะ บางคนเออชาวเอ่อปีม้า ปีมะเมียนะคะ ราศีพฤษภ์ราศีธนูคนเกิดวันอาทิตย์ แล้วก็รักต่างวัยนะคะ ระยะทางไกลบางคนเป็นตำรวจทหารเห็นไหมใส่ชุดทหารเลย มีความหึงหวง แล้วก็เหมือนอยาก ไหนอยากเข้าหาด้วย อยากพูดด้วยบางครั้งมีอารมณ์หงุดหงิดงุนง่านเวลาอยู่ใกล้ๆคุณหรือพูดกับคุณอะมาประชดประชัน บทจะดีก็ดีไหนนะคะ บทจะดีก็ดีพูดดี นะคะ แต่บทที่จะพูดแบบประชดประชันน่ะนะคะ เขาเรียกว่าหึง เขาเรียกว่าไม่พอใจนะคะ ก็เขารักคุณอ่ะ เขาอยากเป็นแฟนคุณ เขาอยากเป็นอะไรมากกว่านี้ เพราะว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ Hierophant นี่ก็คือคนที่ชอบเขาชอบเขารักอ่ะ เห็นไหมไพ่สามถ้วยเห็นไหม อืม สามถ้วยยืนอยู่หน้าน้ำตก ก็แสดงว่าเขาอยากมาหาคุณอ่ะ เขาอยากชวนคุณไปดื่มไปทานไปเต้น ไปทำอะไรก็ได้ที่มัน สนิทกันมากกว่านี้นะคะ เนี่ยดื่มทานกินเที่ยว แต่ ก็อีกนั่นแหละนะคะ เขาก็ยังคิดอยู่ในออฟคัพม้ายังไม่ได้ก้าวขาแต่ เจที่ขอดูซิ ไพ่สิบดาบลงคู่ The World โอ้แอบเจ็บนะคะไพ่เก้าถ้วย แอบเจ็บทั้งที่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เริ่มแอบชอบแอบเจ็บแอบหึงแอบหวง แอบเจ็บอยู่คนเดียวไพ่เก้าถ้วยเวลาที่ตัวคุณเองนะคะมีเพื่อน ผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เข้าใกล้หรือว่าสนิทสนมเขาจะมีความรู้สึก หึงอะนะคะเขามีมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะสำหรับแอบชอบนะคะ ขอดูไพ่สิบดาบหน่อย เขาส่องแล้วทำไมเขารู้สึกเจ็บ ไพ่ The Star ราศีกุมนะคะ เขามีความหึงหวงคุณ เขามีความหึงหวงและก็ <coughs> คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีก็ได้นะคะเพราะไพ่เก้าถ้วยคุณไม่ได้ลำบาก คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่ มีเอ่อสาวๆเข้าหาเยอะมีสังคมที่ ดีอะนะคะคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่ The Sun เก้าถ้วยไม่ได้ลำบากอะไรคุณเป็นคนที่ โอเพนมีเพื่อนเยอะมีสังคมที่ดูหรูดูดีดูแบบแพงอ่ะก็ได้นะคะเขาถึงมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะ อืม ต่ำต้อยกว่าคุณไหมหนึ่งสองคุณกับเขา ในช่วงของฐานะบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่กล้าบอกความรู้สึกอะนะคะสำหรับกรณีของแอบชอบทั้งที่ชอบมาก แต่สิบดาบ The Star เนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของคนเก่าๆในชีวิตของเขาก็ได้นะคะที่ยังพัวพันอยู่เขายังไม่อิสระนะคะเพราะว่าสิบดาบอาจจะมีความสัมพันธ์เก่า หรือของคุณก็ได้นะคะที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่เพราะคำว่า แอบเจ็บแต่เก็บอาการนะคะ แต่ก็ไม่ได้ที่คิดจะปล่อยไปนะคะเพราะว่าตัวเขาเองยังไม่อยากมาเป็นช้อยยังไม่อยากให้คุณมาเป็นตัวเลือกตอนนี้นะคะแต่คิดมีแผนจะเข้าหาแต่คิดมีแผนว่ายังไงก็ ต้อง ทำให้คุณรู้นะคะณตอนนี้ให้ได้ว่าเขารักคุณหรือเขาอยากคบหาคุณเขาชอบคุณเขาอยากไปเที่ยวกับคุณเขาอยากที่จะ ทำอะไรก็ได้ที่ให้คุณรู้ว่าเออตอนนี้เขาไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อนเขาไม่ได้คิดกับคุณแค่เจ้านายลูกน้อง เขาไม่ได้คิดกับคุณแค่แบบ แบบเล่นๆนะคะเล่นๆไปเรื่อยๆอย่างนี้เขาไม่ได้คิดนะคะเพราะให้เลเฟนบอกว่าจริงจัง มากรณีที่สองกรณีคนรักเก่ากรณีความสัมพันธ์ตอนนี้สิบดาบ The Star จบไปแล้วแหละนะคะเพราะว่าอยู่ห่างกัน แล้วก็ มีคำพูดบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือ เอ่อความหึงหวง หรือ สามถ้วยหกถ้วย รักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะ อาจจะมีช้อยอื่นเข้ามามีตัวเลือกอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณฝั่งของเขาแหละนะคะ ตอนนี้ตัวเขาอยากกลับเข้ามาหาคุณ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงคือสายรุ้งนะคะอยากเข้ามาง้อคุณอยากเข้ามาขอโทษคุณ นะคะอยากบอกว่าเขายังรักคุณอยู่เขาคิดถึงคุณเสมอนะนะคะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเขาเคยใช้อารมณ์กับคุณถ้าเขาเคยพูดนะคะบางสิ่งบางอย่างแรงๆใส่คุณอะ ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือตอนเนี้ย The Sun เก้าถ้วยเขามองว่าคุณน่ะ move on แล้วเขามองว่าคุณน่ะ The Star สิบดาบ ไม่คิดจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ พอเขาคิดว่าตัวเขาเองเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณเจ็บ ตัวเขาเองเป็นฝ่ายที่ ไม่ ไม่รัก ไม่รักษาคำพูด ไม่ ดูแลคุณให้เต็มที่นะคะมีเวลาให้คุณน้อยมากไพ่ The World เพราะเขาสนใจแต่เรื่องของเขา และคราวนี้พอ The Star เก้าถ้วยขึ้นมาปุ๊บพอคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระได้โดยที่คุณไม่ง้อคุณมีความสุขเห็นไหมเขามองคุณว่าคุณมีความสุขเขามองว่าคุณไม่ได้แคร์เขา The Sun เขาคือการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ The Star มีคนเข้าหาคุณเยอะดูคุณมี เอ่อ มีแสงดูคุณมีออร่าดูคุณมีเสน่ห์ดูคุณยิ้มนะคะ ไม่สนใจนะคะ ฉัน รู้คุณค่าตัวเองแล้วนะคะสำหรับคนรักเก่าตอนนี้นะคะ แอบหึงแอบหวงแอบส่องแอบดูแอบเก็บ รูปภาพแอบเซฟของคุณไปนะคะเพราะว่าไพ่สามถ้วยนี่บอกเลยว่า ถ้าคุณมีผู้หญิงอยู่ในชีวิตอยู่ในโซเชียลเยอะนั่นแหละค่ะเขาเริ่มมีอารมณ์หึงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเขาจะไม่ปล่อยคุณไปอะนะคะเพราะ The Sun เก้าถ้วยนี่บ่งบอกว่าเขายังมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องเอาชนะใจคุณเขายังมีความรู้สึกว่าคุณ อาจจะประชดเขาก็ได้คุณอาจจะไม่ได้รักคนอื่นจริงนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เขาคิดว่าเขายังสามารถกลับมาได้อยู่ แต่เขาจะต้องเคลียร์ตัวเองบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะเขาอยากเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณนะแต่เขารู้สึกว่าตัวคุณเองตอนนี้เงียบมากนะคะ ไปดื่มไปเที่ยวไปกินกับเพื่อนไปสังสรรค์กับเพื่อนไปเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ทุ่มทุ่มกับชีวิตตัวเองเต็มที่โดยไม่สนใจเขา โอเคเรามาดูตัวคุณหน่อยตัวคุณคิดยังไงกับเขา มาดูตัวคุณนะคะว่าคุณคิดยังไงกับเขาถ้าทางคนนี้จะทำงานหนักในความสัมพันธ์นะคะสำหรับกรณีความสัมพันธ์คนรักเก่าคนคุยเก่าคนคบเก่าเนี่ยนะคะเพราะสิบดาบเต็มๆเลยนะคะสิบดาบคือจบแบบไม่ฟื้นอ่ะ อืม <coughs> ขอดูไพ่ประจำตัวคุณหน่อยตอนนี้คุณเป็นไงบ้าง เขากำลังปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เขากำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ แต่อยู่ที่คุณจะใจอ่อนไหม แต่ที่แน่ๆเขาส่องคุณตลอด ไพ่ The High Priestess อืม คุณดูแลตัวเองดีนะคะ คุณสวดมนต์ คุณทำบุญ คุณมีเสน่ห์มาก The High Priestess นี่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับตอนเนี้ยนะคะ คุณฮีลใจคุณได้แล้วแหละนะคะ มาทำเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะคะ แต่งหน้าทาปากทำผมนะคะ รู้คุณค่าตัวเอง แล้วก็ลึกๆแล้วเหมือนเหมือนเปิดใจให้คนอื่นเลยนะคะ <laughs> เนี่ยเนี่ยขอดูซิ ตอนนี้คุณคิดกับเขายังไง คุณเปิดใจให้ใครแล้วหรอ ให้แปดดาบ คุณบล็อกเขาหรอเนี่ยนะคะมิน่าเขาตามส่องคุณอาจจะส่องไม่ได้เพราะ The World เป็นเฟซหลุม หรือ ไอ จี หลุมหรืออะไรก็ได้นะคะ คุณแปดแปดดาบอะคุณบล็อกเขาหรอ Justice โอ้โห ตัดจบนะคะ ราศีตุล อืม คุณไม่อยากคุยกับเขา คุณอยากจบกับเขา คุณอยากเลิกกับเขาแล้วหรอ ไพ่สามไม้เดทใช่ เพราะเขาเป็นคนหันหลังให้เราเอง เขาเป็นคนจบกับเราก่อน เขาไม่สนใจคุณก่อน สิ่งที่คุณคิดกับเขา บางครั้งนะคะ on on off off อยู่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวก็ไม่สนใจคุณ คุณให้โอกาสมาหลายรอบแล้วนะคะ เนี่ยคุณให้โอกาสเขามาหลายรอบแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังมีนิสัยเดิมๆนะคะ คือหันหลังอย่างเดียวเดท ไม่สนใจเหมือนคุณไม่มี เหมือนไม่มีความรักให้กับคุณอะนะคะ ซึ่งตัวคุณเองพยายามมอบสิ่งที่ดีๆให้กับเขา ราศีพิจิก แต่เขาหันหลัง เขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณ เหมือนคุณไม่มีตัวตน เหมือนคุณ ถ้าเป็นแอบชอบเนี่ย คุณไม่ได้เปิดใจให้เขานะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกเหมือนกับ เขาก็ยังไม่อยากขาด เขายังมี หรือคุณก็ได้ ยังมีอะไรที่แบบเก่าๆอยู่ในชีวิตอยู่ ถ้าเป็นแอบชอบนะคะ คุณยังไม่เปิดใจ แต่ถ้าเป็นคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าคนคบเก่าเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณขนาดนั้น มีหน้าล่ะนะคะ มีหน้าล่ะถึงมานึกถึงความดีของคุณเดอะซันเนี่ย เนี่ย คุณดีกับเขา ในหลายๆครั้งคุณพยายาม move on ออกจากความสัมพันธ์ ถ้าเขาเกิดไม่มีเวลาให้คุณจริงๆ คุณก็อยากจบนะคะ และหลายครั้งคุณบล็อก คุณทำให้เขารู้ว่าคุณไม่อยากอยู่สภาวะนี้นะคะ มันไม่มีอนาคตในความสัมพันธ์ คุณ คุณเบื่อ คุณเบื่อการกระทำของเขา ในเมื่อถ้าจะจบคุณก็อยากให้มันจบไป ไพ่สิบเหรียญนะคะ การเงินดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Knight of Pentacles สิ่งที่คุณคิดกับเขาก็คือ <coughs> เห็นไหม Knight of Pentacles กับ Knight of Cups มาไม่ได้เก้าขาไพ่สิบเหรียญ คุณมีความรู้สึก เหมือนเขา ไม่ได้ให้คุณค่าคุณเหมือนกับที่คุณให้เขานะคะ คุณให้เขาเต็มสิบแต่การตอบกลับมาแทบไม่มีเลย เพราะว่าเขานิ่งมากนะคะ แล้วก็มันหลายครั้งเหมือนกับ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิดตลอดเวลา คุณรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนเกิน คุณรู้สึกว่าเหมือน เขาไม่ได้แบบ พูดชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าเออ เราจะมีอนาคตร่วมกันนะ ประมาณไหน อาจจะเคยพูดช่วงแรกๆ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยดูห่างเหินมากใน Optical แล้วก็แทบไม่คุยกันเลยนะคะ ทักน้อยมาก ไพ่หนึ่งดาบ คุณนะอยากแต่งงานกับเขา คุณอยากรู้ว่าเขารักคุณไหม คุณอยากรู้นะคะ Seven of Cups เนี่ย มันเป็นเหมือนกับมันไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะ มัน เขาไม่ได้บอกชัดเจนอะไรว่า เออเราจะไปจบที่ตรงไหน และบางครั้งคุณรู้สึกว่าเขาเหมือนจะมีตัวเลือก choice อื่น Seven of Cups เจ้าชู้ มีบางสิ่งบางอย่างที่โกหกหลอกลวง มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอ่ะ ไม่ได้เปิดเผยคุณรู้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ในหลาย ๆ ครั้งคุณก็พยายามไม่อยากสนใจเขานะคะ พยายามหาโอกาสอื่นให้ตัวเองเหมือนกัน พยายามเปิดแต่ มันก็ยังไม่ใช่อ่ะนะคะ มันก็ยังคือเขาอ่ะ ก็ยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ แต่ก็พยายามที่จะ move on นะคะ The World เนี่ยเนี่ยเห็นไหม คุณน่ะรักเขา แต่คุณไม่อยากให้ความหวังกับตัวเองแล้วนะคะ เหมือนคุณหลอกตัวเองอยู่ ว่าเขายังรักคุณอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้การเงินคุณดีนะคะ การงานด้วยเนี่ยไพ่สี่เหรียญ ไพ่หกเหรียญเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยอยากให้โอกาสตัวเองบ้างนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณคุณกำลังทำกับ หมายความว่าคุณจะไม่แบบแสดงออกหรืออะไรไงคุณจะให้ความสำคัญกับคนที่ เขาให้ความสำคัญกับคุณ นะคะไพ่หกเหรียญและคุณก็ไม่เปิดโอกาสให้เขาด้วย ไพ่ Queen of Swords คุณพร้อมตัดนะคะ พร้อมชัดเจน พร้อมตัด ถ้าเกิดเขาไม่ ไม่ลงทุนในความสัมพันธ์หรือไม่พูด หรือไม่พยายามคุณพร้อมตัดนะคะ อันนี้คุณเอาจริงนะเนี่ย เหนื่อยแล้วอะ่ะ พี่เจที เหนื่อยอะ่ะ เหนื่อยแล้วก็ เหนื่อยแล้วก็เบื่อมาหลายครั้งแล้วพยายาม move on แล้ว move on ไม่ได้เพราะเขาก็มาดึงคุณไว้อีกอะนะคะ คุณสงสารเขาเวลาที่เขามาง้อห้าถ้วย เนี่ย คุณสงสารเขาอีกคุณพยายามจะไม่สงสารเขา คุณพยายามจะแบบ move on อะ ไพ่ Emperor แต่อีโก้เขาเยอะนะคะ คุณไม่อยากที่จะ เอาชนะอีโก้ของเขาบางครั้งอีโก้เขาก็เยอะเกินไปบทที่ เขาจะดราม่าหรืออะไรเงี้ยคุณก็มีความรู้สึกใจอ่อน แต่บทที่แบบเขาจะอีโก้ใส่คุณหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเงียบไปเลย แต่ทุกครั้งที่คุณ move on เขาก็จะมาขอโทษมาดึงไว้ หรือมาทำให้คุณรู้สึกว่าสงสาร แล้วคุณก็ใจอ่อนอีกแล้ว แต่ครั้งนี้คุณพร้อมตัดนะคะ สิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือหรือให้เขาไปเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากเอามาให้ตัวเอง แต่นะคะ ใจหนึ่งก็หนึ่งถ้วยอ่ะอยากให้เขาขอโทษนะคะ แล้วหนึ่งถ้วย Knight of Cups ก็อยู่ที่มือเขาเนี่ย แต่เขาไม่ยื่นสักทีนะคะ อืมขอดูซิสิ่งที่เขาคิดจะทำกับคุณหน่อยสิคะ เขาคิดจะทำอะไร บ้างเนี่ย ให้เรารออยู่นั่นน่ะ ไพ่ The Fool นี่แหละค่ะ เขาพยายามฮิวตัวเองอยู่นะคะ เขาจะทำอะไรกับคุณ ไพ่ The Lovers เขาจะเข้ามาขอโทษ เขาจะเข้ามาบอกรักคุณแต่แรก ๆ เนี่ย เขาจะทำเป็นเหมือนเขาไม่ได้ง้อนะคะ The Fool คือทักหาปกติพูดคุยเออเป็นไงบ้าง แล้วเริ่มมาสานความสัมพันธ์ด้วยสำหรับแอบชอบมีโอกาสสูงที่คุณจะเปิดโอกาสให้เขา แต่มีโอกาสสูงที่เขาจะบอกรักคุณด้วย แต่ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าคำว่า The Fool คือเขาจะคบคุณไปแบบ The Fool ก่อน ดูใจกันก่อนคบกันก่อนเหมือนคู่รัก แต่ไม่มีสถานะนี่แหละคุณจะเหนื่อยตรงนี้แหละนะคะสำหรับแอบชอบ แต่สำหรับกรณีคนรักเก่าเนี่ยเขาเขาจะเข้ามานะคะ มาทำให้คุณรู้สึกว่า อืม เขารักคุณนะ อืม เราก็ยังเป็นคุณก็ยังเป็นคนสำคัญกับสำหรับเขาเขามีแผนนะคะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาจะเอาคุณกลับมา The Empress เขาจะทำให้คุณรู้ว่า ยังไงคุณก็เป็นที่หนึ่งสำหรับเขา เขาจะทำให้คุณรู้ว่า คุณสำคัญแหละนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้ว่าเขายอมคุณ นะเห็นไหม เขาจะทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ ไพ่ Justice เนี่ยอยู่ที่คุณนะคะ ราศีตุลอยู่ที่คุณ ราศีมิถุนคนเกิดวันศุกร์ เนี่ยอยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่า The Fool เข้ามาเขาไม่เข้ามาแบบโชะเชะหรืออะไรแบบ ขอโทษหรืออะไรเลยนะเขาจะเข้ามาแบบเนียนๆนะคะ แล้วคุณก็ต้องได้กลับไปคบกันอีกไหมไพ่สิบถ้วย คามา เขากำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรที่ไม่ดีในตัวเขาอะไรที่เขาเคยทำผิดกับคุณเนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ เหมือนเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยเขาจะต้องรื้อทิ้งมันลงมาคู่สิบถ้วยก็แสดงว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้หลอกคุณนะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ อ่า ขอดูหน่อยสิคะ ไพ่เก้าดาบ ไพ่ Seven of Cups เห็นไหม Seven of Cups ลงชนกัน ไพ่ Hermit อืม <clears throat> มันเป็นความรู้สึกที่เขาคิดว่าเขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกนะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณเป็นตัวเลือกอีก เพราะฉะนั้นไพ่ Justice ลงเขาจะต้องทำให้คุณ รู้สึกดีอะมากกว่าเดิมอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้กลับมาหลอกคุณนะ เขาไม่ได้มาดึงคุณเป็นตัวเลือกเป็น choice เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เหมือนเริ่มต้นใหม่ นะคะ เหมือนกับเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปเลย แต่จะเริ่มต้นใหม่ได้ดีไหม ก็อยู่ที่คุณด้วย เพราะคุณใจแข็ง Justice เก้าดาบ เขาเคยทำคุณเจ็บ เขาเคยทำคุณเครียดนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ลงชนกันเนี่ยเห็นไหม จะมีคำพูดบางสิ่งบางอย่าง การกระทำบางอย่างผ่านโซเชียลนะคะ King of Pentacles เด็กถือไม้ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณคือที่หนึ่งของเขาอะเนี่ย นะคะ แต่การเริ่มต้นพูดหรือเริ่มต้นทำจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป The Fool นะคะ เพราะถ้ารีบเกินไปเก้าดาบ Seven of Cups Justice คุณ คุณไม่เชื่อเขาอะ เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาหาคุณแล้วเขาจะถอยออกไป นะคะ Hermit เขาจะออกมาดูก่อนว่าความสัมพันธ์มันต้องมีอะไรที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้าง เพราะเจทีรู้สึกว่าพวกคุณสองคนน่าจะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ เคสแรกระยะทางสองอายุสาม รักสามเศร้าเราสองสามคน choice ตัวเลือกนะคะ มีใครที่ยังมีคนรักเก่าอยู่ในชีวิต ก็เลยต้องแก้ ต้องเกิดต้องปรับเปลี่ยน เพราะว่าถ้ายังมีอยู่การเข้ามาของเขาอ่ะ มันก็ยังเข้าไม่ได้นะคะ และถ้าคุณมีอยู่ ถ้าเขามีอยู่เจทีเห็นไพ่ของ Justice เขาอาจจะกำลังฟ้องหย่ากำลังมีคดีบางสิ่งบางอย่างที่จะจบนะคะ เพื่อเป็นอิสระอยู่ เนี่ยนะคะ เขาอาจจะต้องรอจุดนี้ เฉพาะบางเคสเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูซิว่า ลึกๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ รู้สึกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนรู้กับเหมือนกับเขารู้อะว่าข้อบกพร่องของเขาคืออะไร เขารู้สึกเขารู้สึกไงกับคุณ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ new beginning นะคะ เริ่มต้นอะไรด้วยกัน นะคะ มีลูก มีครอบครัวไฮโลเฟนหกถ้วย เห็นไหม เขาอยากมีลูกนะคนนี้ เขาอยากมีลูกกับคุณ The Empress อะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิหารศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าเขาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เจอคุณ แล้วก็รู้สึกว่าจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาอาจจะฝันเห็นคุณก็ได้นะคะ เนี่ย เขาเคยเห็นคุณมาก่อนไหม คุณน่ะคือคนที่ฮิวเขา คุณคือคนที่ เขารู้สึกว่าคุณใจชมพูอ่ะ ใจดีอ่ะนะคะ ใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะ เนี่ยแหละที่เขารู้สึกผิดนะคะ เนี่ย เขาจะไม่คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้มาก เพราะเขารู้ว่าตัวเขาผิดนะคะ ก็คือจะไม่คาดหวังที่จะให้คุณแบบได้ดั่งใจเขาหรือเขาจะไม่คาดหวังอะไรที่มันแบบ เกินไปอะนะคะ New Shopper ถีบคนเห็นไหม มันมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณรู้สึกเหมือนกันมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณแบบอยู่ด้วยกันแล้วพวกคุณมีความสุขอะนะ ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณชอบเหมือนกันชอบร้องเพลงเหมือนกันชอบถ่ายรูปเหมือนกันชอบเต้นเหมือนกันหรือชอบกีฬาเหมือนกันนะคะ Great Event นะคะก็คือ ความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะการแต่งงานหรืองานเลี้ยงเขาอยากพาคุณไปนะอีเวนต์น่ะ เนี่ย คุณน่ารักอ่ะเห็นไหม คุณคือคนนี้อ่ะคุณคือคนใจดีคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้อ่ะเขาอยากเขาอยากเป็นผู้หญิงของคุณหรือผู้ชายของคุณก็ได้นะคะ อืมอยู่ใกล้คุณแล้วโลกสดใสอ่ะคุณต้องมีพลังบางอย่างที่เขารู้สึกแบบนั้นนะคะเนี่ย อนาคตยังไม่ได้สร้างยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากทำกับคุณเยอะแยะมากมายแต่เขายังไม่มีโอกาส เนี่ยคือสิ่งที่เขารู้สึก คุณคือคนพิเศษสำหรับเขานะคะก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา สำหรับแอบชอบมีโอกาสสูงที่เขาจะพาคุณไปเที่ยวมีโอกาสสูงที่พวกคุณจะ เอ่อก็ระวังสิบแปดบวกนะคะมีคอมมิตกันไวมากสำหรับแอบชอบหรือความสัมพันธ์คุยคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าลมไพ่เราไม่ได้เจนจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้ต้องมันเป็นยังไงต้อง ระวังอะไรไหม ศรัทธาแล้วมองโลกในมุมบวกนะคะ ให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะสิ่งที่คุณร้องขอ หรือว่าสิ่งที่คุณอยากได้ปล่อยไป เขาอาจจะเป็นคนที่คุณขอก็ได้นะคะ True Love ทั้งสองคนทั้งคุณและเขาต่างรักกันทั้งคุณและเขาต่างที่มีจิตใจรักกันอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมไพ่บอกว่าอะไรพลังงานนี้ทั้งสองคนมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันสูง หรือมีโอกาสที่จะได้ตกลงปรงใจกันสูงแต่อยู่ที่คุณว่า คุณจะกลับมาไหมความน่ารักของคุณความอ่อนโยนของคุณอะ ทำให้เขาอะ เปลี่ยนจากคนไม่ดีเป็นคนดีได้แต่ต้องใช้เวลานะคะ ขออีกใบหนึ่ง <coughs> Keep and Open Mind เขาอยากคุยกับคุณนะแต่เขากับคุณเนี่ยน่าจะมีแตกต่างกันทางด้านอายุและสังคม Trust สถานการณ์นี้นะคะ เรียกร้องให้คุณมีศรัทธาในความรักมีศรัทธาในตัวเองรักตัวเองด้วยแล้วก็ รักแบบบริสุทธิ์ใจนะคะคุณเป็นคนน่ารักจริงๆนะเนี่ยนะคะคุณเป็นมีความเป็นแม่ นะคะถ้าเกิดสมมติเขา เลิกกับคุณไปหรืออะไรไปเจทีคิดว่าเขาไม่ปล่อยคุณไปนะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณในความสัมพันธ์นี้เลย โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดู Randm คลิปนี้นะคะ อยู่ที่คุณว่าพวกคุณจะไปกันได้ประมาณไหน เพราะเจทีดูมีพลังงานเนื้อคู่ขึ้นสูงมากๆ เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ